สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องนะครับของใหม่นะครับ ก็ตัวนี้จะอยู่ในซีรีส์ของตัว Beyond นะครับ ก็อาจจะมีตัว Beyond ตัวอื่นนะฮะตามมานะครับ ก็เริ่มด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบันไดจะเปิดลายอะไรใหม่ๆ ก็แล้วแต่จะต้องเริ่มด้วยตัวของ RX-78 นะครับ ตัวนี้จะเป็น High Grade นะครับ RX-78-2 นะกันดั้มนะครับ BEYOND GLOBAL นะครับผม EFSF นะครับ Prototype นะครับ Close Combat Mobile Suit นะ ก็ หลังจากที่ก่อนหน้านะครับ เราได้รีวิวตัว The Origin ไปนะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นไปอีกนะครับ เราก็รีวิวของ G40 ไปนะครับ นี่คือตัวปัจจุบันนะฮะ แล้วเดี๋ยวในประมาณเดือน 10 นะครับ ก็จะมีอีกลายหนึ่งนะครับ ที่เป็น RX-78 มาอีกเหมือนกันนะครับ ก็ เยอะนะฮะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อปู่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ ปีนี้นี่ก็มา 4 ตัวเลย <laughs> โอเค ก็ดีไซน์นะครับ เท่าที่ผม ได้ดูแบบผ่านๆนะ ก็จะไม่เหมือนกับทาง Origin แล้วก็ไม่เหมือนของทาง Revive นะฮะ ก็เดี๋ยวจะ insert ภาพให้ดูนะฮะ เพื่อจะได้เปรียบเทียบกันไประหว่างนั้นก็เล่นจับผิดภาพกันไปก่อนนะ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวขาเนี่ยต้นขาเนี่ยจะยาวมากขึ้นนะฮะ ตรงชิ้นแขนก็จะมี ชิ้นเว้าที่มันเห็น part ชิ้นส่วนด้านใน ช่วงของไหล่เนี่ยจะมีความเฉียง แล้วก็กระโปรงหน้านี่จะเฉียงมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวกระบังเท้ากับตัวเท้านี่จะมีความชิดติดกันนะฮะสำหรับตัว Beyond Global ตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ ราวๆ700นะฮะ700 บาทนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับที่เพื่อนๆหาเจอ อ่ะมาดูด้านข้างนะครับผม นี่ ตามที่บอกไปก็คือตัวต้นขาด้านบนเนี่ยจะยาวมากขึ้น แล้วก็กระบังเท้าด้านหน้ากับตัวเท้าเนี่ยจะชิดกันเลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้กระโปรงหน้าจะมีความ เฉียง แล้วก็ชิ้นไหล่จะเฉียงมากขึ้น หน้าอกนะฮะจะยกสูงขึ้นแบบ ดันขึ้นไปด้านบนเลยนะฮะ อ่ะพวกนี้ก็จะเป็นจุดขยับต่างๆนะครับผม นี่ beautiful pose เลยนะแหม ก็คือน่าจะเป็นตัวที่เน้นจุดขยับที่มากขึ้นนะครับ ในการเล่น pose action ต่างๆนะครับ ทำท่าได้ตามนี้เลย เดี๋ยวจะพยายามทำท่าให้ได้ตามนี้ในช่วงของรีวิวแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาเปิดกล่องดูกัน ตัวโล่ก็ดีไซน์ใหม่นะฮะ แต่ก็ไม่ได้ว้าวนะสำหรับผมอะ อ่ะ RX-78-2 Gundam Beyond Global ตรงนี้ก็เป็นรูปที่เห็นตาม Facebook ต่างๆเมื่อตอนต้นปีนะ เขาก็จะพยายามโชว์ว่ามันมีโครงในนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูว่า โครงในเนี่ยมันจะมีมากน้อยแค่ไหนนะ ระหว่างใน ที่ต้นขากับต้นแขนอะไรประมาณนี้นะครับ action ต่างๆก็ตามนี้ part อาวุธเท่าที่เห็นแน่นอนก็พื้นฐานนะ มีโล่ มีปืน มี beam saber นะครับผม กล่องก็ไม่ได้หนามากนะฮะ กล่องก็ประมาณนี้นะครับ บางๆนะฮะ ก็ เท่าๆของตัวกล่องรีวายนั่นแหละนะครับ มา เปิดกล่องกันเลยดีกว่า เรามาดูว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะครับ มานับที่ถุงนะฮะ นี่ก็ถุงที่1นะครับผม เราจะเห็นดีไซน์โล่ที่เปลี่ยนไปนะฮะ ชิ้นกระโปรงหลังนะฮะนี่ชิ้นกระโปรงหน้า เอ๊ะ นี่ชิ้นกระโปรงหน้า กระโปรงหลังนะ ก็จะมีชิ้นเว้าสำหรับใส่ชุดสีเหลืองนะครับ เหลืองก็ดูเป็นเหลืองแบบ หม่นๆหน่อยนะฮะ อันนี้ถุงที่1นะครับ อันนี้ก็ถุงที่2นะครับ part ชิ้นสีขาวก็ไม่ได้ขาวซะทีเดียวนะ ขาวออกครีมๆนะ ถุงที่3นะครับ ถุงที่4 อันนี้สีแดงเป็นแดงชมพูเลยนะ แล้วก็ถุงที่5นะครับ จบสุดท้ายด้วย คู่มือนะครับ เรามาดูที่คู่มือกัน คู่มือนี่ก็ รู้สึกว่าจะทำต่างไปจากพวก high grade เดิมๆทั่วไปนะ เพราะว่าคู่มือนี้จะเล่น artwork ในแบบ ที่เต็มๆแผ่นมาอย่างนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะปล่อยเป็นพื้นสีขาวลงไป ตัวคู่มือก็ยังเป็นแผ่นพับอยู่ อันนี้เป็นแบบเมื่อประกอบเสร็จเรียบร้อยนะ ดูจากทรงก็สวยนะ เรามานับแผงจากตรงนี้นะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 นะฮะ 7 8 9 แล้วก็ 10 นะ มี 10 เพราะอันนี้มันเบิ้ลคูณ 2 นะครับผม ขั้นตอนการประกอบก็เริ่มจากหน้าอกนะฮะ ชิ้นหัว ชิ้นแขนนะ ระหว่างประกอบก็จะมีให้ดูเรื่องจุดขยับ ในการใส่ ไหล่แบบนี้เหมือนพวกเรียวเกรด ในตัวแรกเลยที่ใช้แบบเกี่ยวเงี้ย เดี๋ยวก็หลุด <laughs> แล้วก็ชิ้นต่างๆ โอ้ด้านหลัง RX-78-2 Gundam นะครับ โอเค ไม่มีอะไรมาก ห่อนี้มีไทม์ไลน์ให้ดูนะ ตั้งแต่ตัวแรกนะครับ 1980 1990 99 2010 2015 แล้วก็ 2020 นะฮะ แล้วก็จะมี Next Anniversary ตัวถัดไป โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะฮะ ในแต่ละแผงกันดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เรามาเริ่มกันที่แผง A นะฮะก็จะเป็น part สีขาวนะครับ สีเหลืองนะฮะ แล้วก็ตัวสีฟ้านะครับวันนี้มันออกเป็นสีฟ้านะครับ เหลืองนี่ก็เหลืองแบบเข้มๆนะครับ แล้วก็ ขาวเนี่ยก็ออกเป็นครีมๆนะครับผม ก็จะเป็นในส่วนของชิ้นโล่นะครับ แล้วก็ช่วงของเอวนะฮะกระโปรงหน้ากระโปรงหลังเป้าด้านหน้านะครับ part ของชิ้นตรงโล่เหมือนกันนะสีเหลือง ตรงนี้เป็น part หน้าอกนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นด้านข้างนะครับของช่วงอกนะฮะ part เหลืองนะครับ ก็เป็นกระโปรงหน้ากระโปรงหลังช่วงคอช่วงอกนะฮะ อันนี้เป็นดวงตานะครับ เป็นดวงตา ลำกล้องปืนนะฮะ แผง A ครับผม แผง B1 นะฮะ ก็เป็น part ชิ้นเกราะนะครับ พวกนี้ก็เป็นช่วงขานะครับ ทั้งหมดเลยมีชิ้นเข่าชิ้นปากนะครับ ชิ้นหัวนะครับ ตัว beam saber นะครับ นี่ชิ้นหัวดูกันใกล้ๆนะแล้วก็ชิ้นเขานะครับ ชิ้นปาก แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นเท้าแหละ นะครับ แล้วก็มันจะเป็นแผงของ B2 นะครับ ซึ่งมันจะเบิ้ลนะครับ ช่วงพวกนี้มา นี่ B2 จะเบิ้ลตรงนี้ แผง C1 นะครับ ก็จะเป็น part ของปืนนะครับ ทั้งหมดเลยทั้งซีกนี้นะ แล้วก็ part มือนะฮะทั้งซีกนี้อีกเช่นเดียวกันมือก็จะมี 1 คู่นะครับ แล้วก็ 2 คู่กับ 1 ชิ้นนะ2คู่โอเค ก็คือมีมือกำมือแบแล้วก็มือแบบกำปืนนะครับ เพราะว่าจะมีหลังมือมาให้ 1 2 3 ชิ้น แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น 4ไง หลังมือ ไม่มี C2 นะครับ มีแต่ C1 ต่อมาเป็นแผง D1 นะครับ ซึ่ง D1 เนี่ยจะเบิ้ลมา 2 แผงเลยนะครับ นี่ D1 เบิ้ล2แผง ก็เป็นชิ้นของแขนและขานะครับ ก็คือพวกชิ้นเกราะนั่นแหละนะครับ แผง E1 นะครับ ไม่มี E2 นะครับ แผง E1 นะครับ ก็เป็นชิ้นเท้าชิ้นโล่นะครับ แล้วก็ช่วงของเอวนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นหัวอยู่ แล้วก็ชิ้นของหน้าผากนะครับ ชิ้นของตัวเป้าด้านหน้า รายละเอียดใต้เท้านะครับ ตามนี้ ต่อมาเป็นชิ้นโครงสีเทาแล้วนะครับ ก็จะเป็นของ F1 นะฮะ แล้วก็ F2 นะครับ ซึ่ง F2 จะเป็นแผงเบิ้ลนะฮะ นี่ ตรงนี้ นี่ F2 จะเบิ้ลมาตรงนี้ ก็จะเป็นชิ้นโครงของแขนขานั่นเองนะครับผม นี่ก็น่าจะเป็นของโล่นะ แล้วก็แบ็คแพ็คด้านหลัง ตัว Beam Saber นะครับ แล้วก็สติกเกอร์ ซึ่งสติกเกอร์จะมีแค่ ดวงตาเท่านั้น เรียกว่าเจ๋งไหมล่ะ มีสติกเกอร์แค่ดวงตาเท่านั้น ก็หมายความว่าเขาแยกสีมาให้เราดีแล้วนะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าไม่มี PC นะฮะตัวนี้เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยดีกว่าครับผม สำหรับแผงทั้งหมดนะครับของตัว Beyond Global นะฮะ RX-78 เนี่ย ตัวนี้ก็จะมีถ้ารวมตัว Beam Saber เนี่ย ก็จะเป็น 10 แผงนะครับ แล้วก็เราจะแยกจำแนกออกมาครับ ถ้าเป็นสีของสีเทาเนี่ยจะมีอยู่ 3 แผงนะครับ แล้วก็สีขาวครีมเนี่ยจะมีอยู่ 4 แผง แล้วก็ multicolor 1 แผง แล้วก็ตัวชมพูเนี่ยแดงชมพูก็จะเป็น 1 แผงนะครับสำหรับตรงนี้ที่เป็น เท้าและโล่นะครับสติกเกอร์มีชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ไม่มี PC ตามที่ได้บอกไปนะครับ ในราคากล่องนี้อยู่ที่ 700 บาทบวกลบนะฮะ แล้วแต่ร้านที่เพื่อนๆได้เจอกันนะครับผม ก็ ตัวนี้ คิดว่าน่าจะต่าง เรียกว่าต่างจาก ทั้งตัวรีวายต่างจากทั้ง G40 นะครับ แล้วก็ต่างจากทั้งของตัว The Origin นะครับ ผมว่าต่างเลยนะ เรียกว่า เปลี่ยนดีไซน์เลยนะครับ ไม่เหมือนเลยนะ แต่เดี๋ยวต่อตรง Build Up เป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันในวันถัดไปนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ RX-78-2 Gundam นะฮะ Beyond Global เนี่ย ได้รับการสนับสนุนนะฮะ เปิดกล่องจากทางร้าน Gunpla Village นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือสนใจนะ มีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆ มาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะฮะต้องขออภัยไว้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม